25,000หรือเปล่า สวัสดีค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวลองแชร์ไปที่เข้าได้ไหม ไม่มีใครดูเลยนะคะ มันจะขึ้นโชว์เวลาเราไลฟ์ใช่ไหม อันนี้ไลฟ์ครั้งแรกนะคะ นี่เตรียมปล่อยรถนะ วันนี้ปิดยอดเตรียมปล่อยรถ เห็นไหม ได้ไหม ไลฟ์ได้ไหมเนี่ย ไม่เห็นเหรอ เข้าได้ไหม มีเสียงอะไรไหม ทำอะไรอ่ะ
อะไรครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ไม่หมายถึงว่าเข้าดูหน่อยเฟซเอยยูทูบแหม
อันนี้อะไร YouTube เหรอ
เออเราแชร์ไปอ่ะ
โอ้แจ้งเตือนหน่อยนะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ
ยังไม่มีใครเข้าดูเลย ไม่มีสักคน
นี่ไง
วันนี้ทำอะไรคะเนี่ย นี่ทำอะไร
รอปล่อยรถนะจ๊ะ
รอยปล่อยรถเหรอ
ใช่ใช่
ปิดยอดใช่ไหมคะ เป้าแตกไหมวันนี้เป้าแตกไหม
ยอดครับยอด ส่งหัวใจให้หน่อย
ฮะ วันนี้เป้าแตกไหมคะ
ยอด ยอด นะครับ
สวัสดีบ่าวตั้ม บ่าวตั้มรถไถซิ่ง Channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สมเด็จง่วนเชียงร้อยเอ็ดเรารอปล่อยรถนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครอยากได้รถก็ ใครอยากได้รถก็สามารถฝากเบอร์ในไลน์ได้
0973035806ครับผมพี่น้องผู้ใดอยากได้รถ
ติดต่อมาได้เลย
แม่ครับผู้ใดอยากได้รถจะฝากเบอร์มาเลยครับผม0973035806ครับผมรถสวยรถดี ต้องที่สมเด็จง่วนเชียงร้อยเอ็ดครับผม พี่น้อง
<laughs> นี่นะคะ เตรียมปล่อยรถนะคะ อันนี้เพิ่งลองไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ทุกคนที่กดติดตามนะ เข้ามาดูได้เลย เผื่อเราจะได้ไลฟ์ทุกวันเนาะ
เข้ามาดูเลยใช่ครับ
นะ เผื่ออยากได้รถก็ จะได้ดูในไลฟ์เลย
ใช่ครับใช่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 ครับ
ใช่ไหม นะคะ ก็จะได้ดูในไลฟ์เลยนะ ทุกคนนะ
สวัสดี
สวัสดีนะคะ
ใครเข้ามาหน่อย ทักทายไหม
ทักทาย
เห็นไหมใครเข้ามา
พิมพ์ได้นะ พิมพ์ได้นะคะ นี่เรากำลังปล่อยรถนะคะ ตอนนี้ปิดยอดไง ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
19.13 น.
19.13 น.
ทุ่ม 13 นาทีครับผม ก็ คือใคร FC มีให้น้ำแก้งแก้หวยอะไรไหมนะฮะสนับสนุนสปอนเซอร์ได้นะครับผม
<laughs> สปอนเซอร์เหรอ
ใช่ฮะ0973035806ครับผม
FC ของสมเด็จง่วนเชียง
ใช่ครับผม
สมเด็จง่วนเชียงร้อยเอ็ดนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ที่ดูอยู่ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเนาะนี่
โอ้20 คนเลยดู
พี่อะไรนะเนี่ย อ่านชื่ออะไร สวัสดีทักทายนะคะ
สวัสดีครับผม นายณัฐพลณัฐภพ
ณัฐภพเหรอใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับพี่ณัฐภพครับผมอยู่ที่ไหนฮะวันนี้ มาตอนค่ำครับมาตอนค่ำครับพี่
<laughs>
มาตอนค่ำครับ
มาตอนค่ำนะคะ
ใช่ให้ครับฮัลโหล
ฮัลโหล
how are you
<chuckles> อ่ะทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
สวัสดีครับผม ฮัลโหล how are you
ต่อดิ
อยู่ไสกันครับผม
<laughs>
โอ้ทักทายเพื่อนพี่ก็บอกว่าทักทายอยู่ที่แรกพี่แกบอกพี่พิมพ์มาบอกว่าอีโมจิมาบอกว่ายิ้มยิ้มแล้วก็ให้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 
ทักทาย
สวัสดีพี่ออปโป้นะฮะออปโป้ออปโป้นะครับมาได้เลยพี่นะ อยู่ภาคไหนครับผมอยู่อีสานนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมอยู่ที่เต็นท์รถสมเด็จง่วนเชียงร้อยเอ็ดครับหรือเต็นท์รถสมเด็จง่วนเชียงร้อยเอ็ดครับผม อยากฟังภาษาใดอีกครับพี่
<laughs> อ่ะพิมพ์เข้ามาได้พูดคุยทักทายนะคะเพิ่งขึ้นไลฟ์เพราะว่าต่อไปเราอาจจะได้ไลฟ์ทุกวันเนาะ
ใช่ครับผม ต่อไปก็ ลองดูนะฮะอาจจะมาพบกันช่องนี้บ้างนะครับผมเทสช่องนี้
อันนี้ test นะคะ
สวัสดีครับผมพาดูรถหน่อยที่คันนี้ปล่อยนะ
test <laughs> นี่นะคะเราเตรียมปล่อยรถลูกค้ามาจากหนองพอกเนาะ
หนองพอกใช่ไหมนอกขอบเขตเทศบาล
หนองพอกนะคะ หนองพอกนอกเขตเทศบาลนะคะเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วล่ะนะคะนี่บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะคะนู่นรถเยอะมากเลยทุกคนนู่นเต็มเลยนะคะรถเต็มเลยนะอยากได้รุ่นไหน
ผมอยู่นครนายกโอ้ทักทายพี่แกหน่อย เนี่ย
นครนายกเหรอ
ใช่ทักทาย
นครนายกใกล้กันไหม
ใกล้ใกล้สิ
ใกล้เนาะถ้าอยากได้รถก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาที่นครนายกเลย นะคะถ้าอยากได้รถแจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวไปหาที่นครนายกแหละ เดี๋ยวถ้าเรื่องผ่านก็ไปส่งถึงนู่นเลยนะคะอันนี้เตรียมปล่อยรอลูกค้านะคะนี่ให้ดูบรรยากาศเนาะนี่อันนี้น้องเซลโอมนะคะรอปล่อยรถนู่นน้องปูสุดสวยอยู่ข้างใน นะคะนี่ อ่ะ พิมพ์มาได้นะพิมพ์มาได้นะพี่อะไรนะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะพิมพ์ชื่อหน่อยจะได้เรียกถูกจะได้เรียกถูกเนาะ <laughs> อันนี้ test ระบบ test ระบบนะคะ test ระบบเนาะ อ่ะรถสวยไหม นะคะมีคันไหนที่ถูกตามั่งไหมเอ่ยนะรถทุกคันที่อยู่ในเต็นท์ล่ะจบจ่ายแค่1ใบเทาเองนะคะทุกคนเนาะรถเก๋งก็มีซิตี้ก็มีนะ อยากได้เป็นรุ่นไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี่ณัฐพลว่าอะไรนะเปาเหรอเบาหรือเปล่าอะไรนะ <laughs> ตาไม่ค่อยดีนะคะตอนนี้มันมืด <laughs> มันค่ำแล้วนะคะ ทุกคนคันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นให้นะคันนี้ราคา 330,000 นะได้ตัวท็อปยกสูงด้วย Ford Ranger นะคะ นี่ 330,000 เองนะ Ford Ranger ปี 2019 นะเป็นตัวท็อป XLT ตัวยกสูงนะคะราคาโปรโมชั่น 330,000 เท่านั้นเองนะจ๊ะนี่สวยมากเลยเห็นไหม นะคะสวยมากเลยนะ ใครอยากได้ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากเบอร์ในไลฟ์ก็ได้นะ กดติดตามไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไลฟ์เกือบทุกวันแหละนะคะ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์เกือบทุกวันเนาะ ลองไลฟ์ YouTube หน่อยเผื่อFC คิดถึงนะคะ <laughs> เผื่อพี่ๆ FC คิดถึงนะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะ ปกติก็ทำคลิปลง แต่ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงบ้านฟ้าไง ก็เลยมาไลฟ์ดู ถ้าเสียงตอบรับดีเราก็จะไลฟ์ ประจำนะคะ <laughs> ถ้าเสียงตอบรับดีก็จะไลฟ์ประจำนะ อันนี้4ประตูสวยไหม สวยไหมคะ พิมพ์เข้ามาได้นะ พิมพ์เข้ามาได้ พูดคุยทักทายได้นะคะ พูดคุยทักทายได้ พิมพ์เข้ามาได้เลย หรือว่าไม่ได้ยินเสียง <laughs> นะคะ กดติดตามแล้วเหรอคะ กดติดตามครับ อุ๊ย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ พี่อะไร พี่นันทภพเหรอ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย กดติดตามแล้วน่ารักมากนะคะ น่ารักมากเลย นี่ไททัน4ประตูนะคะ คันนี้ผ่อนเบาๆเองนะ ราคาผ่อนเบาๆ แค่ 8,700 บาทนะคะ ตัวนี้ปี 2022 ได้4ประตูเท่ๆแบบนี้ Ralliart นะคะ ตัวนี้ Ralliart เด้อ นี่ นะคะ Mitsubishi Triton 4ประตูตัวเตี้ยนะคะ เป็นรุ่น Ralliart นะ นี่ปี 2022 จัดเบาๆพี่จัดเบาๆ 470,000 ผ่อน 8,700 บาท ปี 22 เลยสวยมากเลยนะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะ นี่ Ralliart 4ประตูตัวเตี้ย สวยใหม่ไมล์น้อยนะคะ ตัวนี้ตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนแน่นอน การันตีได้ 5 ดาวนะจ๊ะ ตรวจสอบเรียบร้อย หรือว่าอยากได้เป็นรุ่นไหนแจ้งได้เลยนะคะ Ford Ranger Ford Ranger นะคะ ระหว่างรอลูกค้ามารับรถพา เดี๋ยวเราพาทัวร์ ดูรถในเต็นท์นะคะ FC ทุกท่านนะ ดูรถในเต็นท์เผื่อชอบก็จัดเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็พูดคุยทักทายกันก่อนได้ไม่เป็นไรนะคะ นี่ ตัวนี้ Ford XL Street นะคะ สวยๆ ผมไปทำงาน แป๊บหนึ่งเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แวะมาดูไลฟ์กดติดตามแล้วเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฟอร์ดคันนี้มีใครชอบไหมเอ่ย ผ่อนแค่ 7,800 บาทเอง 7,800 นะพี่นะ ดูดิ สวยมากเลย XL Street นะจ๊ะ สวยใหม่ไมล์น้อยนะคะ ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยได้ 5 ดาวทุกคันเลย คันนี้ปี 2021 นะ ผ่อนแค่ 7,800 บาท ได้ฟอร์ดเลยนะจ๊ะ ได้ฟอร์ดเลยนะ กดติดตามแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณโอม YouTube Channel นะคะ คุณโอม YouTube Channel นะคะคันนี้330,000มีใครอยากได้ไหม อยากได้ไหมเอ่ย330,000ตัวยกสูงปี 19 เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ Ford Ranger นี่อย่างเท่เลย อันนี้คือเป็นราคาโปรโมชั่นนะ ปกติก็อยู่ที่390,000นะคะ ลูกค้า เนาะ ก็ในไลฟ์ก็330,000นะ330,000นะคะ ใครอยากได้ก็ ทักเข้ามาฝากเบอร์ในไลฟ์ก็ได้นะคะ อ่ะซิตี้ก็มีนะ รถเก๋งก็มี มีใครชอบไหมซิตี้อ่ะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลย นะคะ อ่ะ ลูกค้าน่าจะใกล้จะถึงแล้วล่ะนะคะ ก็ ซิตี้คันนี้ก็สวยนะคะ สีขาว รถเก๋งผ่อน3,800เกียร์ออโต้ก็มี นี่ไง นะคะ ผ่อน3,800เกียร์ออโต้ก็มีนะ ถ้าชอบก็ฝากเบอร์มาได้เลยนะคะ โอ้โห อันนี้ test ระบบนะคะ มีเยอะเลยนู่น สนใจก็ 0973035806 นะคะ อ่ะ ลูกค้าจะถึงแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์อีก รอบหน้าแล้วกัน รอบหน้าแล้วกันนะคะ นี่ มาปล่อยรถดีกว่า เนาะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับผมสนจิตสนใจเข้ามาทักทายกันได้นะฮะหรือสายด่วน 0973035806 ทีมงานตั้มจัดให้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปิดตรงไหนอะ ปิดตรงไหนเนี่ย <laughs> เราเจอแล้ว